มีตามัวแล้วก็ขึ้นมั้งขาวนี่นั่งพับเพียบนั่งไม่ได้เ <c oughs> คยอยู่วักษาศีลไหมตอนเป็นสาวๆเลยก็เคยอยู่วัดตอนตอน,นที่ลูกตายอยู่ปีกว่ามีอยู่วัดเลยอยู่วัดนอนวัดเลยเคอยก็อยู่คนเดียวเอาได้ทำอะไรอยู่คนเดียวอยู่ได้ก็งั้นยังไม่เป็นเยอะเลยอ๋อยังไม่เยอะขนาดนี้ถ้าลูกตายไปอยู่ปีกว่าๆแล้วก็เลย อยู่ได้ไกก็อยู่นี่เนาะเลอเล้นไม่อยากอยู่ก็ตรวจเข้ากับเข้านั่นหละตรวจอะไบ้างตรวจจะต้อตรวจกันอ่ะเปิดหนังสือเอาเปิดหนังสือทีีดีโซนนี้ยังจำได้ไหมจำจำได้จำได้ไปท่อดูีโซนวาสมนี้ตนนี้อะสทีวโซนังวาพงรเยาวไมอ พิพิโสพรวาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณระสัมปันโนสุปโตโลกะวิทูอังุตโรปุริชัมมาสาริสัทถาเทมนุตสะนังสุโธพคกวัตติเนี่แต e, bon ่ก่อนนี้เขาท่องได้บอกอะไรกันก็ดีบอกง่ายๆมากันล่า เป็นไงบ้างลูกแพรที่เสียใจ <ừ. S 1> เรารู้สึกไงบ้างตอน <c ười> คน,านาั้นคนใดกดีดีเนี่ยลูกนด, <c ười> <c ười> ดีทั้ง2คนไม่เกยไม่กินเหล้าไม่เมายาไม่เที่ยวไม่อะไรทำงานอย่างเดียวไอ <c ười> ้ตัวอย่างก็มาป่วยตายไป <c ười> คนานั้นอาศัยได้คนจะเลี้ยงมาได้เนาะ